ดาก้อนบอลเริ่มต้นการตามหาความรักและเดินทางผ่านสวรรค์ตอนที่ หนึ่งร้อยหกสิบ คราวนี้หลี่ซื่อหยวนนำทหารหนึ่งล้านนายมาโจมตีรัฐหยาน ในความเป็นจริงมีทหารทั้งหมด หนึ่งจุดสอง ล้านนายซึ่ง หนึ่งจุดศูนย์ห้า ล้านนายเป็นทหารธรรมดาและอีก หนึ่งแสนห้าหมื่น นายที่เหลือเป็นสัตว์ประหลาดเทพเจ้าแห่งสงคราม ใช่แล้วราชาเหมียวชีลีกลั่นงูขาวกู่อีกครั้งแต่คราวนี้เขาไม่โชคดีเหมือนครั้งก่อนเพื่อกลั่นงูขาวกู่นี้เขาต้องเสียชีวิตไปครึ่งหนึ่งดังนั้นในขณะนี้เขาจึงสามารถควบคุมสัตว์ประหลาดเทพเจ้าแห่งสงครามเหล่านั้นได้ในรถเข็นเท่านั้น เพื่อป้องกันไม่ให้สัตว์ประหลาดเทพเจ้าแห่งสงครามถูกควบคุมโดยรัฐมนตรีที่ยอมจำนนอีกครั้งหลี่ซื่อหยวนและคนอื่นๆจึงสวมชุดเกราะหนักให้กับสัตว์ประหลาดเทพเจ้าแห่งสงครามทั้ง หนึ่งแสนห้าหมื่น ตัวแต่ด้วยวิธีนี้ ความคล่องตัวของสัตว์ประหลาดเทพเจ้าแห่งสงครามเหล่านี้จะลดลงอย่างมาก มีอะไรผิดปกติเทคนิคการควบคุมของคุณใช้ไม่ได้ผลใช่ไหมเบลโลถามรัฐมนตรีที่ยอมจำนนที่อยู่รอบตัวเขา ชุดเกราะพวกนี้หนาเกินไปและเส้นไหมก็ไม่สามารถสัมผัสร่างกายของพวกเขาได้อีกต่อไป แต่ทันทีที่เจียงเฉินพูดจบเธอก็ฉีกผ้าสีน้ำตาลแดงออกจากไหล่ของเธอ จากนั้นก็มีริบบิ้นสีแดงปรากฏขึ้นด้านหลังเธอ ถูกต้องแล้วเส้นไหมใช้ไม่ได้ผลดังนั้นเจียงเฉินจึงใช้ริบบิ้นสีแดงเพื่อควบคุมเทพเจ้าและสัตว์ประหลาดทางทหารเหล่านั้นแต่ด้วยวิธีนี้จำนวนคนที่เธอควบคุมได้จะลดลงอย่างมาก เนื่องจากกำลังของทั้งสองฝ่ายลดลงอย่างมากมาดูของจริงที่อยู่ภายใต้การควบคุมของเรากัน ต่อมาเหวยจื้อหยวนกัวเหวยกัวชงเทาเหรินฮวนเจ้าเกอและนายพลคนอื่นๆอีกมากมายได้จัดวางกองกำลังหยานสี่แสนนายภายใต้การบังคับบัญชาของพวกเขาอย่างเรียบง่าย และพวกเขาแต่ละคนก็นำกองกำลังของตนไปเผชิญหน้ากับศัตรู เมื่อกองทัพหยานและกองทัพถังต่อสู้กันอย่างต่อเนื่องหมิงจื้อเซียงและหลี่เหมาเจิ้นซึ่งถูกเพิกเฉยมาตลอดก็ยังนำทหาร สองแสนห้าหมื่น นายจากสู้และฉีมาช่วยหยานด้วย หลังจากต่อสู้กันอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาห้าวันห้าคืนกองทัพหยานสูญเสียเกือบครึ่งหนึ่ง กองทัพถังสูญเสียหนึ่งในสามและประเทศสู้และฉีสูญเสียผู้คนไปหนึ่งแสนคน นอกจากนี้ในวันที่เจ็ดรัฐมนตรีที่ยอมจำนนได้พบทหารและสัตว์ประหลาด หนึ่งแสนห้าหมื่น นายผ่านการศึกษาพิษงูขาวเป็นผลให้ฉีลี่ซึ่งซ่อนตัวอยู่ด้านหลังและนั่งบนรถเข็นและรับผิดชอบในการควบคุมพวกมัน ถูกฆ่าตายโดยตรงจากปฏิกิริยาตอบโต้ทหารและสัตว์ประหลาดที่สูญเสียการควบคุมเริ่มสังหารอย่างบ้าคลั่งในสนามรบโดยไม่แยกแยะระหว่างศัตรูและเพื่อนและกองทัพหยานไม่ได้รับความสูญเสียมากนักเนื่องจากพวกเขาได้รับข่าวล่วงหน้า อย่างไรก็ตามกองทัพถังถูกจับได้โดยไม่ทันตั้งตัวชั่วขณะและถูกทหารและสัตว์ประหลาดเหล่านั้นสังหารและหนีไปด้วยความตื่นตระหนก ไอเวนเอ๋ยในเวลานี้ในค่ายของราชวงศ์ถังตอนปลายหลี่ซื่อหยวนโกรธมากจนทุบโต๊ะจนพัง หลังจากทำการตรวจสอบสินค้าคงคลัง ตอนนี้พวกเขามีทหารของทางเหลืออยู่ไม่ถึงสามแสนนายถูกต้องแล้วทหารและสัตว์ประหลาดมากกว่าหนึ่งแสนนายฆ่าทหารของลี่ซิยวนไปเกือบสี่แสนนายโดยตรง ครั้งนี้มันเหมือนกับการยกหินก้อนใหญ่แล้วทุบให้เท้าของเขาอย่างแรง โชคดีที่แม้ว่าทหารจะเสียชีวิตไปเกือบสี่แสนนายแต่ทหารและสัตว์ประหลาดเหล่านั้นก็ถูกกำจัดไปหมดแล้ว ฝ่าบาทไม่ไม่ดี ราชาแห่งยานราชาแห่งชู และราชาแห่งฉีกำลังเข้ามาหาเราพร้อมกับทหารของพวกเขา ในตอนที่ลี่ซียวนไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรลี่ซีเจ้าก็วิ่งเข้ามาด้วยความตื่นตระหนก ฮ่าฮ่าฮ่ามันจบแล้วมันจบแล้วจริงๆลี่ซียวนนั่งตัวตรงบนพื้น หลังจากปรับอารมณ์ของเขาได้สักพักลี่ซียวนก็พาทหารที่เหลือและถอยกลับไปหาลูโอยี่ ตามคำกล่าวที่ว่าเมื่อกำแพงพังทลายทุกคนก็ผลักมันเมื่อหลี่ซื่อหยวนกำลังถอยทัพไปยังลั่วอี้ได้ครึ่งทาง ทหารของเขาก็เริ่มหลบหนีไปทุกทิศทาง ทหารบางส่วนที่หลบหนีได้เริ่มส่งทิศทางให้หลี่ซื่อหยวนหลบหนีไปยังกองทัพของสามกษัตริย์ เมื่อหลี่ซื่อหยวนกลับมาที่ลั่วอี้ มีเพียงทหารและม้าไม่ถึงห้าหมื่นคนอยู่ข้างๆเขา ยกเว้นพี่น้องของเขา และเมื่อเขาผลักประตูพระราชวังเปิดออก พระราชวังทั้งหมดก็ว่างเปล่า ผู้คนในพระราชวังอยู่ที่ไหน พวกเขาไปไหนกันหมดหลี่ซื่อหยวนตะโกนไปที่พระราชวังที่ว่างเปล่า ฝ่าบาทมันแย่มาก กองทัพของสามกษัตริย์อยู่ที่ประตูเมืองแล้ว ขณะที่หลี่ซื่อหยวนหมดหนทาง และโกรธจัด หลี่ซื่อเจ้าก็นำข่าวอีกข่าวหนึ่งมาบอกเขา ซึ่งเหมือนกับสายฟ้าที่กระหน่ำลงมา หยุดพวกมันให้ฉันสั่งให้ทหารและผู้คนในเมืองทั้งหมดหยุด พวกมันให้ฉัน ในเวลานี้หลี่ซื่อหยวนกำลังจะตกอยู่ในสภาวะบ้าคลั่ง แม้ว่าหลี่ซื่อเจ้าจะรับคำสั่งแล้วจากไป แต่เขาก็จะไม่สั่งคนอื่น เช่นนั้น เพราะตอนนี้เขาก็กำลังวางแผนว่าจะหาทางออกให้ตัวเองเหมือนกัน เมื่อหลี่ซื่อหยวนเห็นว่าหลี่ซื่อเจ้าจากไปและไม่กลับมาอีก เขารู้ว่าคราวนี้เขาถูกทุกคนทอดทิ้งจริงๆ ดังนั้น หลังจากจัดผมเรียบร้อยเขาก็เดินไปที่พระราชวัง เมื่อหลี่ซื่อหยวนมาถึงพระราชวัง หลี่ซิงหยุน และจางจื่อฟานก็รอเขาอยู่เป็นเวลานาน และพวกเขาดื่มกันที่นี่ในขณะที่รอ ฟานเอ๋อ คุณมาช่วยพ่อบุญธรรมของคุณเหรอ ในขณะนี้หลี่ซื่อหยวนกลัวว่าเขาจะลืมไปว่าเขากับจางจื่อฟานมีความเกลียดชังกันอย่างมาก พ่อบุญธรรมเพื่อขอบคุณสำหรับการเลี้ยงดูของคุณ ฉันมาที่นี่วันนี้เพื่อส่งคุณเป็นครั้งสุดท้าย จางจื่อฟานโค้งคำนับหลี่ซื่อหยวนเป็นครั้งสุดท้าย ถูกต้องแล้ว หลี่ซื่อหยวนพี่จางและฉันมาที่นี่วันนี้ เพื่อส่งคุณเป็นครั้งสุดท้าย หลี่ซิงหยุนยืนขึ้นจากพื้นดิน หลี่ซิงหยุนจางจื่อฟานเจ้าสองคนจะฆ่าข้าได้หรือไม่ ณ จุดนี้ หลี่ซื่อหยวนตัดสินใจในที่สุดว่าเขาจะลองดู งั้นก็มาลองดูสิหลี่ซิงหยุนและจางจื่อฟานพูดพร้อมกัน และในเวลาเดียวกัน ทั้งคู่ก็ใช้ทักษะของตนเอง เนื่องจากการผสานกันของเซียนเซนเฉียนคุนกง และเทียนซินจือห้าสายฟ้า พลังงานที่แท้จริงของหลี่ซื่อหยวน จึงสร้างสายฟ้าสีทองบนพื้นผิวร่างกายของเขา และความเร็วของเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วอย่างเหลือเชื่อ หลี่ซิงหยุนและจางจื่อฟานเสียเปรียบอย่างสิ้นเชิงชั่วขณะหนึ่ง ต่อมาหลี่ซิงหยุนและจางจื่อฟานใช้ไพ่เด็ดทั้งหมดของพวกเขาไปหมดแล้ว แต่พวกเขาทำร้ายหลี่ซื่อหยวนได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ในขณะที่พวกเขาถูกอีกฝ่ายเอาชนะ ฮ่าฮ่าฮ่าแม้ว่าฉันจะสูญเสียทั้งโลกไป แต่ก่อนที่ฉันจะตายฉันยังพาพวกเจ้าสองคนไปเป็นเพื่อนฉันที่หลุมศพได้ นั่นยังเป็นสิ่งที่ดีมาก มือซ้ายและขวาของหลี่ซื่อหยวนบีบคอของหลี่ซิงหยุนและจางจื่อฟานตามลำดับ จริงเหรอน่าเสียดายนะ ที่คุณทำไม่ได้หลี่ซิงหยุนฉวยโอกาสจากความประมาทชั่วขณะของหลี่ซื่อหยวน และแทงเข็มวาหยางสามเข็มเข้าที่หน้าอกของคู่ต่อสู้อย่างแม่นยำ เมื่อหลี่ซื่อหยวนก้มหัวลงเพื่อดึงเข็มวาหยางออก จางจื่อฟานหยิบดาบหลงเฉวียนขึ้นมาจากพื้น จากนั้นเทพพลังของฟ้าร้องทั้งห้าและศิลปะหทัยสวรรค์ลงบนตัวดาบโดยตรง จากนั้นเขาก็แทงหลังของคู่ต่อสู้อย่างดุเดือด เมื่อหลี่ซื่อหยวนใช้พลังของเขาเพื่อต้านทานการโจมตีของจางจื่อฟาน หลี่ซิงหยุนก็ใช้ดาบนิ้วของเขาเพื่อใช้ทักษะการผสานระหว่างศิลปะเทียนกังและศิลปะดาบเจ็ดดาว จากนั้นนิ้วของเขาซึ่งเป็นดาบก็ฟาดเข้าที่จุดทันจงของคู่ต่อสู้โดยตรง เป็นผลให้หลี่ซื่อหยวนซึ่งถูกหลี่ซิงหยุนและจางจื่อฟานโจมตีจากทั้งสองด้าน เริ่มแผ่พลังภายในของเขาออกจากรูเข็มของเข็มว่าหยาง ลาก่อนเจ้าพ่อหลังจากที่จางจื่อฟานสอดดาบหลงเฉวียนเข้าไปในหลังของหลี่ซื่อหยวนแล้ว เขาก็หยิบพัดเหล็กที่เขาใช้บ่อยๆออกมาจากแขนเสื้อของเขา จากนั้นเมื่อจางจื่อฟานยกและลดมือลงศีรษะและลำตัวของหลี่ซื่อหยวนก็แยกออกจากกันอย่างสมบูรณ์